Friendly Marketing การตลาดแบบผูกมิตรพิชิตใจลูกค้า EP ที่ 3 สำหรับ EP นี้ครับจะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับ 8 ขั้นตอนในการสร้างมิตรภาพกับลูกค้าอย่างยั่งยืน ไล่ตั้งแต่กระบวนการในการที่จะสร้างกลุ่มผู้มุ่งหวัง พัฒนาไปเป็นลูกค้าและท้ายที่สุดครับทำให้เขาเป็นผู้ที่บอกต่อข้อมูลดีๆ สินค้าดีๆ บริการดีๆ จากของ เรานะครับ วันนี้ครับเถ้าแก่ดิจิตอลนำข้อมูลตรงนี้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าไอ้8ขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ กระบวนการในการ ตลาดนะที่เป็นมิตรนะครับ8ขั้นตอนนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการที่เราจะต้องค้นคว้านะครับ หาความเข้าใจหรือหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ซึ่งใน 8 ขั้นตอนนี้นะครับใน EP ถัดๆไปครับ เดี๋ยวทางผมเนี่ยก็จะมาลงรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับ ขั้นตอนที่1ครับอย่างที่บอกก็คือค้นคว้าและก็ทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราครับ ดูว่าเขาเนี่ย มีความชอบ มีความ ปัญหา มีความต้องการ มีแรงบันดาลใจอะไรจากพวกเขานะครับ ความรู้เหล่านี้ครับเป็นรากฐานนะที่สำคัญในการที่เราต้องพยายามในการทำการตลาดที่เป็นมิตรกับพวกเขา เพราะเราต้องรู้ demand รู้ความต้องการ รู้ pain point รู้ความชอบความไม่ชอบของพวกเขาซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราค้นคว้าและทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าเราอย่างเพียงพอแล้วครับ เราจะเข้าสู่กระบวนการที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 นั่นก็คือการพัฒนากลยุทธ์ ที่มุ่งเน้นลูกค้าเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ การทำการตลาดเนี่ยที่มุ่งเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางครับ ด้วยข้อมูลเชิงลึกที่เรามีแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาปรับแต่งเนื้อหาข้อความข้อมูล ช่องทางการสื่อสารให้สอดคล้องกับความต้องการ ต้องสอดคล้องกับความชอบ สอดคล้องกับปัญหาของพวกเขาได้นะครับ เมื่อเราพัฒนาช่องทางการสื่อสารแล้วรู้ว่าเราจะสื่อสารอะไรครับ คราวนี้ครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการของการจะดึงดูดนะดึงดูดกลุ่มผู้มุ่งหวังนะครับ เราก็ใช้ช่องทางทางการตลาดต่างๆครับ เช่นการตลาดลักษณะของที่เป็น Content Marketing นะครับ เข้าไปในช่องทางที่เป็นตัว media นะครับ แคมเปญอาจจะเป็นอีเมล แคมเปญใน LINE OA นะครับ เพื่อดึงดูดนะกลุ่มผู้มุ่งหวังด้วยอะไรครับ ด้วยคอนเทนต์ที่มีคุณค่าที่มี value นะครับ ให้ตรงกับความต้องการ ให้ตรงกับความสนใจ ให้ตรงกับปัญหาของพวกเขานะฮะ เราก็ดึงดูดเขาเข้ามาในสังคมของเราเข้ามาในช่องทางของเราครับ หลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนะของการเปลี่ยนผู้มุ่งหวังเนี่ยไปเป็นลูกค้าครับ เมื่อกลุ่มผู้มุ่งหวังครับเข้ามาในช่องทางของเราแล้วครับ ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการขายของเรานะครับ เพื่อแนะนำให้กลุ่มผู้มุ่งหวังเนี่ย ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับหรือเสนอสิ่งจูงใจแรงจูงใจส่วนลดนะครับของแถมหรือการทดลองใช้ฟรีนะครับเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจขั้นสุดท้ายในการที่จะซื้อสินค้าและบริการนะครับ เมื่อเขามีโอกาสได้ทดลองใช้มีโอกาสได้ทดลองซื้อมีโอกาสได้ใช้บริการของเราแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาครับนั่นก็คือขั้นตอนในการจะต้องสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้าของเราครับขั้นตอนนี้ครับเป็นการมุ่งเน้นนะในการที่จะส่งมอบประสบการณ์ที่โดดเด่นดีเยี่ยมประทับใจแก่ลูกค้าครับเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาความพึงพอใจของลูกค้าครับเช่นครับการตอบคำถามทันทีการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวไปอีกขั้นนั่นก็คือการส่งมอบบริการที่ over expectation หรือเกินความคาดหมายสร้างความเซอร์ไพรส์สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าให้เขาได้จำได้นะครับ เมื่อเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการที่เราต้องส่งเสริมเรื่องของ Brand Loyalty หรือความจงรักภักดีครับเราอาจจะใช้โปรแกรม Brand Loyalty นะครับนำเสนอข้อเสนอส่วนบุคคลนะครับและสิทธิพิเศษความ privilege ต่างๆสำหรับลูกค้าให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้กลับมาซื้อซ้ำใช้บริการซ้ำครับ แสดงความขอบคุณสำหรับความจงรักภักดีของเขาครับและให้คุณค่าในการส่งต่อส่งมอบ คุณค่าเหล่านี้ครับในระยะยาวนะครับเมื่อลูกค้าครับได้รับความประทับใจนะเขาได้เข้าสู่กระบวนการของ process ขั้นตอนของ loyalty ครับหลังนั้นครับก็จะเข้าสู่โหมดของ การสนับสนุนให้ลูกค้าครับ ได้มีโอกาสนะ บอกต่อนะครับระบุแล้วก็รักษา สนับสนุนให้แบรนด์ของเราเนี่ยนะครับกระตุ้นให้พวกเขาครับแบ่งปันประสบการณ์ในเชิงบวก เพราะอะไรครับเพราะเขามีโอกาสได้ใช้สินค้าเขามีโอกาสได้ใช้บริการที่ดีนะครับสร้างความประทับใจนะครับมีประสบการณ์ที่ดีครับให้เขามีโอกาสได้ แบ่งปันนะครับประสบการณ์เชิงบวกผ่านอะไรครับผ่าน ความคิดเห็นนะผ่าน feedback ผ่านข้อความนะในการที่รับรองนะว่าเราเนี่ยดีจริงๆนะครับและเนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นหรือลักษณะของที่เป็น user generate content นะครับเป็นพื้นที่เปิดพื้นที่ให้เขาอาจจะเป็นการสัมภาษณ์รีวิวอะไรต่างๆนะครับสร้างโปรแกรมนะการอ้างอิงหรือ referral marketing นะครับเพื่อจูงใจแล้วก็ให้รางวัลกับพวกเขาเนี่ยคือเขาเนี่ยแนะนำลูกค้าใหม่ให้กับเราเราก็ควรจะตอบแทนให้กับเขานะครับเช่นเป็นส่วนลดสิทธิพิเศษหรือเป็นเงินรางวัลก็อาจจะทำได้โดยซ้ำไปนะครับซึ่งในขั้นตอนทั้ง8ขั้นตอนเดี๋ยวจะลงรายละเอียดใน คลิปถัดๆไปนะครับและขั้นตอนสุดท้ายครับที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยครับเราอาจจะต้องกลับมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงครับเราจำเป็นต้องวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้าคำติชมอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อวัดความสำเร็จ ความพยายามในการทำการตลาดที่เป็นมิตรนะครับของพวกเรานะครับ ระบุจุดที่ต้องปรับปรุงและตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดในการที่จะลงทุนต่อไปนะครับและนี่ก็คือ 8 ขั้นตอนนะครับในการที่จะค่อยๆพัฒนากลุ่มนะกลุ่มผู้มุ่งหวังพัฒนาไปเป็นลูกค้าจากลูกค้าครั้งที่ 1 ก็พัฒนาให้เขาเป็นลูกค้าที่เกิดการซื้อซ้ำเมื่อเกิดการซื้อซ้ำแล้วเราก็พัฒนาให้เขาเป็นผู้ที่บอกต่อสนับสนุนแบรนด์ของเรานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์นะท่านอย่าลืมนะครับแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับรวมถึงกด subscribe กดติดตามช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับเราจะได้อัปเดตสาระดีๆอย่างนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ